มรรคแปดหรืออริยอัฏฐังคิกมรรคคือหนทางดับทุกข์ที่นำไปสู่พระนิพพาน ประกอบด้วยองค์ 8 ประการได้แก่ 1. สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ การเข้าใจในอริยสัจสี่คือ ทุกข์สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ นิโรธ ความดับทุกข์ และมรรค หนทางดับทุกข์อย่างถูกต้อง 2. สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ การคิดดี คิดถูกต้องไม่คิดเบียดเบียนผู้อื่น คิดที่จะสละละเว้นจากสิ่งที่เป็นอกุศล 3. สัมมาวาจา เจรจาชอบ การพูดแต่สิ่งที่ดี งามพูดความจริง พูดจาไพเราะ ไม่พูดหยาบคาย ไม่พูดส่อเสียด และไม่พูดเพ้อเจ้อ 4. สัมมากัมมันตะ การงานชอบ การกระทำในสิ่งที่สุจริต ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ และไม่ประพฤติผิดในกาม 5. สาโค สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ การประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่ผิดศีลธรรม ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน 6. สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ ความพยายามในการทำความดี ละเว้นความชั่ว และรักษาความดีที่มีอยู่ 7. สัมมาสติ ความระลึกชอบ การมีสติอยู่กับปัจจุบันรู้สึกตัวอยู่เสมอ ไม่ปล่อยใจให้ฟุ้งซ่าน 8. สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ การฝึกจิตให้มีสมาธิ ตั้งมั่นแน่วแน่ ไม่หวั่นไหว มรรคแปดเป็นหลักธรรมที่สำคัญในพระพุทธศาสนา โดยเป็นหนทางแห่งการปฏิบัติเพื่อพัฒนาตนเองให้หลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงครับ